GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรายืนอยู่ที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับเป็นสนาม drift แล้วก็เป็นสนามที่หลายๆค่ายนะครับ นำรถให้มาทดสอบสมรรถนะกันที่นี่นะครับแล้ววันนี้ครับเราอยู่กับ น้องใหม่ของตลาดบ้านเรานะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นน้องใหม่เป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นตัวที่มีการปรับปรุงใหม่นั่นก็คือเจ้านี่เลยครับ Nissan Kicks e-Power นะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับไม่ต้องแปลกใจครับเป็นตัวแพงที่สุดนะครับใน line up ของ Nissan Kicks e-Power นั่นก็คือ Nissan Kicks e-Power Autech นะครับนี่เป็นชุดแต่งตรงนี้เข้ามานะครับ อันนี้เป็นสีเป็นสีแบบ สีตัวขายสี Autech เลยนะครับก็คือเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับตัดสีบรอนซ์เงินนะครับเพราะว่าได้แรงบันดาลใจนะครับคนออกแบบชุดแต่ง Autech นะครับได้แรงบันดาลใจมาจากทะเลและคลื่นนะครับอ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับด้านหน้าครับเป็นกระจังหน้าทรง V อย่างนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวสี piano black นะครับมีโลโก้นิสสันตรงนี้เนี่ยตรงโลโก้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวเรดาร์ ใส่ระบบ safety เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ไล่มาที่ด้านข้างครับจะเห็นชุดแต่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวลิ้นหน้านะครับส่วนของด้านข้างนะครับเป็น diffuser ด้านข้างนะครับ ประกอบกับตัว ไฟ ตัดหมอกใหม่นะครับ ที่เห็นไฟทั้งหมดนี้นะครับจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับนี่มีการออกแบบใหม่จะมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ดูเท่กว่าเดิมนะครับแล้วก็มีไฟเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นมีไฟเป็น auto high beam ด้วยนะครับคือสามารถตั้งไฟสูงแล้วก็เขาจะ เปลี่ยนเป็นไฟต่ำให้อัตโนมัตินะครับเวลาตอนมีรถสวนขึ้นมานะครับไล่มาด้านข้างครับ สวยมากเลยแม็กตัวนี้นะครับเป็นสีสีเทาดำนะครับใส่ยางแพงด้วยนะครับอันนี้เป็น Continental Eco Conti Contact หกนะครับซึ่งเป็นตัวแบบโหยางหนึบยางแพงเลยนะครับคันนี้ขนาด สองศูนย์ห้า ห้า ห้าสิบเจ็ด นะครับ tread wear ใน สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ Traction A นะครับอ่า Temperature A ด้วยนะครับดูยางนี่เป็นยางกดได้ยางนิ่มนะ นะครับมาไล่มาที่ด้านข้างครับโลโก้ e-power นะครับบ่งบอกว่าคันนี้เป็นตัว e-power แล้วก็ใช้ในส่วนของโหมด e-pedal นะครับมีไฟเลี้ยวตรงที่กระจกด้านข้างนะครับตัดด้วยบรอนซ์เงินนะครับมีกล้องรอบคันนะครับให้ทั้งหมดหกจุดนะครับนี้เป็นหนึ่งในหก นะครับ มาที่ด้านบนก็คือจะเป็น two-tone นะครับเป็นช่วงครึ่งครึ่งบนหลังคาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับตัดกับสีน้ำเงินนะครับก็จะมีหลายสีครับมีสีส้มสีขาวสีดำนะครับก็ตัดสอง two-tone นะครับหลังคาก็จะมีในส่วนของตัว rack ให้นะครับ rack ใช้งานได้จริงนะครับไม่ได้เป็น rack หลอกนะครับเป็นสี บรอนซ์เงินนะครับมี shark fin ให้นะครับสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับเป็นสองแฉกนะครับ นี่เป็นสอง step นะครับไว้กด เวลาตอนเราขับเร็วๆใช่ไหมหนึ่งร้อยยี่สิบนี่มีมีรู ไล่ลมเพื่อมาไล่อากาศบริเวณตรงกระจกด้านหลังด้วยนะครับ ไล่มาด้านข้างนะครับด้านหลัง ไฟนะครับเป็นแบบแนวยาวนะครับ แต่ที่เป็นแนวยาวอย่างเงี้ยเฉพาะตัวท็อปนะครับ ถ้าเป็นตัวล่างเนี่ยตัวนี้จะไม่มีนะที่เห็นอยู่เนี่ยทับทิมตัวนี้จะไม่มีนะครับ จะมีแต่แค่ไฟแค่นี้นะครับแล้วก็มาโลโก้เลย แต่ถ้าเป็นตัวท็อป จะมีไฟตรงนี้มาให้นะครับ จะเป็นด้านหลังจะโชว์ เป็น Kicks ชุดแต่ง Autech นะครับนี่รอบคันเลยนะจะเป็นตัวสเกิร์ตด้านล่างด้วยครับแล้วก็มีทับทิม นะครับโชว์ความเป็นสปอร์ตนะครับเปิดมาดูในส่วนของด้านฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นมือเปิดเอาเป็นแบบ manual นะครับ นี่แล้วก็มีกล้องรอบคันให้นะครับ โลโก้ให้นะครับ ด้านหลังก็จะกว้างขวางนะครับ ไม่มียางอะไหล่นะครับ จะเป็นตัวชุดป่าฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ย้ายมาไว้ที่ด้านหลังนะครับ เป็นไงสไตล์รถซิ่งเลยนะ นะครับนี่จะเป็นด้านหลังแล้วก็ มีที่ม่านบังตาเวลาตอนวางของตรงนี้ครับมีม่านบังตาให้สามารถถอดออกได้นะครับไล่มาที่ในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสี two-tone นะครับ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นถ้าเป็นชุดแต่ง Autech นะครับก็จะเป็นเบาะสีน้ำเงินกับดำ นะครับ เบาะนะครับมี เป็นได้ได้ตะเข็บ นะครับ น้ำเงินสามารถพับได้นะครับนี่ยกนี้ นะครับ พับได้หกสิบ สี่สิบนะครับ ฝั่งนี้พับได้หกสิบนะครับนี่ ฝั่งนู้นก็พับได้สี่สิบนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขนสัมภาระแล้วก็ในการไว้ของนะครับ ง่ายๆ เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นในส่วนของตัว ชาร์จไฟนะครับ ซึ่งเป็น ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยมีที่ไว้เอกสารนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของตัวมีหน่วย Ambient Light เนี่ย Ambient Light เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ค่อนข้างหลากหลายสีนะครับ โดย เดี๋ยวเรามานับดูกันว่ามีทั้งหมดกี่สี ตัว Ambient Light นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดสีแปดเหรอเจ็ดแปดสีอ่านะครับ นี่ในส่วนของตัว ไฟ Ambient Light เดี๋ยวผมลองไปนั่งข้างหลังดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ นี่ นี่โอ้โหเข้ามานี่นี่เป็นสี Piano Black นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้ไฟ Kicks ตรงนี้นะครับ เราต้องเปิดไฟด้วยนะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ มาที่ด้านหลังนะครับ ค่อนข้างไม่ต้องค่อนข้างกว้างเลยนะ ทั้ง legroom ทั้ง headroom นะครับ กว้างนั่งสบายนะครับ ด้านหลังนะค่อนข้างนั่งสบายนะครับ เดี๋ยวเราลองมา ไปดูทางบริเวณคนขับกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เข้ามาดูในส่วนของบริเวณด้านหน้านะครับ เริ่มจากที่เห็นเลยคือพรมจะมีโลโก้ Kicks นะครับ ทั้งสี่ทั้งสี่ผืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนขับคนนั่งแล้วก็บริเวณทางด้านหลังนะครับ บริเวณเบาะนี่เป็นหนัง อย่างดีนะครับ ตัดด้วยอย่างที่บอกเลยคือเป็นน้ำเงินแล้วก็เป็นด้ายน้ำเงินนะครับ นี่เป็นระบบ soft touch นะครับ นี่ก็เป็น soft touch ทั้งด้านข้างทั้งแผงประตูด้านข้างหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวบริเวณเอาที่เห็นเห็นหลักๆเลยคือในส่วนของพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะเป็น two-tone นะครับ ด้านล่างจะเป็นสีน้ำเงิน นะครับ เดินด้วยด้ายสีน้ำเงินนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ จะเป็นสีดำตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ D shape นะครับ ให้ความเป็นสปอร์ตนะครับ เรือนไมล์นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัววัดความเร็วนะครับ แล้วก็มี trip A trip B นะครับ แต่ว่าในส่วนของทางด้านซ้ายเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับนี่เปลี่ยนได้หมดเลยแล้วว่า จะให้มันโชว์ อะไรบ้างนะครับ เห็นไหม อยากจะให้หน้าจอเขาโชว์อะไรเราก็กด ได้ที่ในส่วนของตัวฝั่งด้านทางด้านซ้ายครับ ทางด้านขวาอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวตั้งไฟหน้าอันนี้ดีนะครับ ผมผมบอกเลยว่าถ้าเราเป็นมีคนนั่ง หลังหรือขนสัมภาระเนี่ย สามารถ ตั้งไฟหน้าให้สูงต่ำได้บางทีมีคนนั่งหลังเนี่ยแล้วหน้ามันเชิดนะครับ ก็ตั้งไฟหน้าให้มัน สูงต่ำนะครับ ปิด traction control ได้นะครับ แล้วก็มี ambient light ที่บอกไว้ไปแล้วครับ ambient light เนี่ยนอกจากมีไฟทางด้านนี่ด้านคนขับเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมที่เปลี่ยนไฟตรงนี้เห็นไหมนี่อ่า นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยมันจะอยู่ข้างใต้ข้างใต้ข้างใต้ตรงนี้อ่านี่เห็นไหมนี่จะเป็น ambient light นะครับแล้วก็จะมีไฟ ตรงนี้นะครับ จะเห็นเป็นสีส้มๆนะครับ นี่ แล้วก็มาในพวงมาลัยนะครับ ในส่วนของบริเวณคอนโซลกลางนะครับ นอกจากเกียร์นะครับ ก็จะมีโลโก้ Autech ด้วยนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ Drive Mode นะครับ ปรับเปลี่ยนโหมดก็คือในส่วนของ Eco Sport แล้วก็ Normal นะครับ แล้วก็มีมี อี วี Mode นะครับ Push Start มี Parking มี Auto Hold นะครับอันนี้ไว้โทรศัพท์แต่ว่าไม่ได้เป็น Wireless Charge นะครับ มีระบบเครื่องเสียงนะครับ มีชาร์จ ยู เอส บี มี เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับ แล้วก็มีตัว สิบสอง โวลต์ให้ตรงนี้นะครับ ไล่มาที่ตรงบริเวณเกียร์บอกไปแล้วนะครับ ก็คือมี P R N D นะครับ แล้วเวลาตอนกดปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ R นะครับ ไล่ลงมานะครับในกุญแจนี่ก็ไว้ในส่วนของแก้วน้ำนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถถอดออกได้นะครับ เพื่อไว้ของสัมภาระตรงนี้นะครับ นี่นะครับไว้ iPad mini น่าจะได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยน ใส่ไปนะครับ วางแก้วเยติขนาด สามสิบ ได้นะครับ แล้วก็นี่ถ้าอยากฟางกาแฟร้อนนะครับ วางได้ตรงนี้นะครับ ใส่ได้ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ เป็นที่วางของธรรมดา นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัว กระจก ตรงนี้นะครับ นี่ สามารถเปลี่ยนเป็นมองกล้องด้านหลังได้นะครับ เหมือน Nissan นาวาร่านะครับ ที่บริเวณตรงนี้นะครับนี่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ บริเวณจอตรงนี้นะครับ วัสดุส่วนใหญ่เนี่ยดูดีเลยเป็นทัชสกรีนด้วยแล้วก็ไม่หน่วงนะครับ ระบบเครื่องเสียงเชื่อมต่อข้อมูล เสียงดีด้วยนะครับผม แล้วก็บริเวณด้านในของ Nissan Kicks ที่เปลี่ยนเป็นในส่วนของตัว e-power นะครับ เดี๋ยว เราไปลองขับดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Nissan Kicks e-Power e-Pedal นะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในสนามปทุมธานีสปีดเวย์เนี่ยที่ทาง Nissan เขาเซตสนามไว้ให้เนี่ย มันจะตอบรับกับ ตัว Nissan Kicks ที่เป็นเปลี่ยนจาก One Pedal เป็น e-Pedal ยังไงบ้างครับ ผมลองจัดโหมดสปอร์ตไปเลยนะ ไม่ต้องมา Eco ไม่ต้องมา Normal แล้วอัดสปอร์ตไปเลยครับ ไหนๆมา track คันนี้เลยครับ ไปกันเลยครับ เสียงเครื่องมานะครับ ดึงดึงดีเหมือนกันนะครับ ยกคันเร่งปั๊บแม่ e-Pedal เนี่ยผมว่า เนี่ย และช่วงล่างเขา มันได้มาจากยางในส่วนของตัวคอนติด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ตัวการเกาะถนนเนี่ยโหดีขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับ อันนี้ผมเลย ขับเลยความเร็วที่ instructor ตั้งไว้นะครับ เพราะเขาแต่ผมอยากให้มันเห็นอาการเยอะๆว่าว่าคันนี้มันแก้เป็นยังไงบ้าง ถ้าสังเกตที่พวงมาลัยนะ ผมแทบไม่ได้แต่งเลยนะ ผมแค่ใช้ในส่วนของตัวคันเร่งนะครับ ยกให้เขานิดนึงแล้วก็กดส่งเลยครับ เนี่ยเข้าเนียนๆเลยนะครับ ไม่ต้องแต่งพวงมาลัยเยอะเลย แล้วความเร็วเกินไปด้วยนะครับ ยกนิดนึงนะครับ เข้า one pedal อาจจะได้ยินเสียง เอส อาร์ บ้างนะครับผมนี่มันเพราะมันต้องมีของ เอส อาร์ นะครับ เนี่ยไม่ต้องแก้เลยอะยกนิดนึง one pedal นะครับปึ๊บแหมพูดผิดเลย ต้องเป็น e pedal นะครับ ถ้าคนยังติดอยู่นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น e pedal นะครับนี่โดยรวมนะครับ ช่วงล่าง ผมว่าโอเคเลยเขาไม่ได้เปลี่ยนช่วงล่างใหม่นะครับเขาเปลี่ยนแค่ตัวยางนะครับ ก็เห็นผลเลยว่าเออยางมันช่วยให้รถเนี่ยมันขับสนุกขึ้นนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยที่เราขับอยู่ก็อย่างที่บอกว่าเป็นตัว Autech นะครับ เป็นตัวตกแต่งพิเศษมาจากทางโรงงาน nissan เลยครับ ตัว Autech นะครับ มันก็เลยทำให้รถดูความเป็นสปอร์ตมากขึ้นครับ บวกกับตัวที่เขาเปลี่ยนมอเตอร์ให้มันมีความใหญ่ขึ้นนะครับ มีแรงม้าเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางเนี่ยทำให้รถ Nissan Kicks e-Power ที่เปลี่ยนจาก One Pedal เป็น e-Pedal เนี่ยมันขับสนุกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่ง station นะครับที่ทาง nissan นะครับจัดไว้ให้นะครับ อย่างเมื่อกี้เราลองเป็นแบบว่าแนว circuit นะครับ เป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีใช้ one ใช้ e-Pedal นะครับ ยังติดปากกับ One Pedal อยู่ Nissan Kicks ตัวใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็น e-Pedal แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เราอยู่ใน station ของตัว slalom นะครับ จะดูกันว่าการให้ตัวของช่วงล่างเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เราจะลองด้วยกันสอง station นะครับ ก็ station ในส่วนของตัว slalom นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของ Double Lane Change นะครับ จะดูซิว่ารถจะออกอาการยังไงบ้างครับ เทียบกับตัวเก่าแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองเข้า station กันก่อนดีกว่าครับ ยังอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับคันนี้ ไม่เอา eco ไม่เอา normal เลย ลองดูสปอร์ตเป็นไงมาครับ เขาเซตไว้ที่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าเกินดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> ไปเลยครับ แหม ผมว่า มันโยนน้อยนะความรู้สึกผมนะ อ่า มันจะย้วยออกการย้วยอ่ะ น้อยมากนะครับตัวรถเนี่ยค่อนข้างยังยังยังตั้งตรงอยู่นะครับ หลายคนว่าใช้ความเร็วต่ำนี่ใช่ครับแต่เพียงแต่ว่าการ set pylon ของเขาเนี่ยค่อนข้างแคบนะครับเพราะฉะนั้นการหักเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราเข้าดูในส่วนของ station double lane change นะครับคือซ้ายปั๊บขวาปั๊บอันนี้เนี่ยเราจะได้ใช้เผื่อบางทีเวลาเราไปเจอสิ่งกีดขวางหล่นกลางทางหรืออะไรเงี้ยเพื่อ adapt เอามาใช้นะครับลองดูครับความเร็วห้าสิบเช่นกันครับ ไปครับ ซ้ายครับ โอ้โห เหนียวแน่นหนึบดีจริง นะครับ ไม่ต้องมีอาการ ท้ายปัดหรือว่าท้ายยกเหมือนตัวเก่านะครับตัวเก่าเนี่ยเวลาตอนเราเข้าที่ความเร็วเท่านี้นะครับมันยังมีอาการแบบท้ายยกยกติดๆหน่อยครับแต่อันนี้เนี่ย ด้วยการปรับเซตนะครับแล้วมีการ ช่วยให้ระบบ รถเนี่ยทรงตัวให้ตั้งตรงที่สุดเนี่ยอันนี้ผมถือว่า Nissan Kicks e-Power ตัวใหม่เนี่ย ค่อนข้างทำได้ดีทีเดียวเลยครับครับผมก็หลายๆคนนะครับที่ดูช่องเราประจำนะครับเราจะรู้ว่าเราจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีสองความเห็นนะครับทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยขับแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวรถเล็กรถใหญ่นะครับ
ดี
เดี๋ยวก่อนสิ
อ้าวยัง
อันนี้เราอย่างที่บอกเลย เราอยู่ใน Nissan Kicks e-Power ที่เปลี่ยนจาก One Pedal เป็น e-Pedal นะครับแล้วก็เปลี่ยนหลากหลายอย่างเนี่ยเรามาดูกันว่า feel ที่ผู้หญิงขับจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ station ที่เป็นในส่วนของ slalom นะครับหลายๆคนเนี่ยไปที่เป็นผู้หญิงนะครับเวลาตอนมาเขาให้มาทดสอบรถหรือว่าบางทีเราไปลูกค้าเขาทางบริษัทรถเชิญมาเนี่ยเขาจะตั้ง station ประมาณนี้ไว้ให้นะครับเพื่อจะได้ดูของในส่วนของพวกช่วงล่างรถว่าเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเราลองดูดูครับว่าสไตล์ผู้หญิงขับแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาถามมันความรู้สึกกันบ้าง
เดี๋ยวก่อน อันดับแรกเรามาดูเรื่องเกียร์ก่อน
อ่าใช่
ของเก่าเป็นเกียร์อย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อันนี้มันเป็นไง มันเราต้องกดอย่างนี้เหรอ
ก็เวลาตอนจะเปลี่ยนเป็นตัว ก็กดลงมาเลย
ต้องกดข้างไหม
ไม่ต้องกดข้างถ้าเกิดกดข้างนะเฉพาะถอยหลังนี่จะเห็นดูข้างๆเห็นไหม
ข้างๆมันก็จะมีปุ่มอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ไว้ถอยหลังอย่างเดียวไว้กดแล้วก็เข้าเกียร์
กดได้
N นะครับแต่ถ้าเข้า P ก็คือกด ข้างบนเลย
กด P ให้หลุดก่อน
ใช่
อ่ะ
หลังนี้เสร็จปั๊บก็กดมาเป็นตัว ตัว D ได้เลยกดมาเป็นตัว
ไม่หลุดอ่ะ
D ได้เลย
อ๋ออันนี้ขึ้นดี
อ่า D
ดีก็คือออกสตาร์ทได้
ใช่ตอนนี้เราอยู่ในโหมดสปอร์ตนะอยู่ในโหมดสปอร์ต อ่าลองดู feel ว่าเป็นยังไงบ้าง
มันจะมี P ค้างอยู่ มันจะหลุดเหรอ
ก็ไม่เป็นไรหลุดเพราะว่าเราคาด belt แต่ว่าถ้าไม่คาด belt เนี่ยไม่ออกนะลองกดดูอ่าลองกดดู กดคันเร่งดู
ตอนนี้ก็คือเรา belt ออกแล้วลองกดคันเร่งนะ
อ่าลองกด กดคันเร่งดูออกไหม
อ่ะเดี๋ยวจับพวงมาลัยก่อน
เนี่ยไม่ออกนี่นะ
เออไม่ไปมันขึ้นอย่างนี้
กดเลยไหมกดคันเร่งไหม
กดอยู่
อ่ามันขึ้นว่า
มันขึ้นอย่างเงี้ย
กดอีกที
นี่ไงกดอยู่
มันตัดเลยเห็นไหมอ่า
ไม่ออกนี่ไง ขาก็เหยียบอยู่
ขาเหยียบอยู่นะอ่าเดี๋ยวเราลองคาด belt อันนี้คือระบบ safety ของทาง Nissan นะครับ
กดเลย
กดคันเร่ง
เออ ออก
ไม่ออก
ไปเลย
ไปเลย <laughs> โอ้ เออ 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 เออ
อ๋อ
เป็นไง
โห ทันใจนะเนี่ย
นะ
เออ
ปื๊ดเลยฮะ
เวลาเรายกอ่ะ
อ่า
มันก็เหมือนกับมันแค่มันเบรกให้
อ่าใช่
ใช่ไหม อันนี้ก็คือระบบ
ใช่
อ่ะแล้วอันนี้
อันนี้ก็คือ Double Lane Change ก็คือเหมือนเลี้ยวสองทีซ้ายขวาซ้ายขวา
พอถึงตัวที่วางก็ให้เรายกคันเร่ง มันก็เหมือนมันจะเบรกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ อ่าไปเลย
อ่ะลอง
ดู อืม ไป เป็นไงบ้างรู้สึก
โห นี่โหมดสปอร์ตเหรอ
โหมดสปอร์ต
โห มีหน้าสปอร์ตเลย
เอาเลยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของตัวที่เป็นอ่า circuit กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ
อือฮึ
เมื่อกี้ครับผมได้ลองในส่วนของตัวที่เป็น circuit เนี่ยผมลองในโหมดของสปอร์ตแต่เพียงในนี้ผู้หญิงเห็นแล้วว่าสปอร์ตเนี่ยมันแรงดีจริงแต่อยากรู้ว่าถ้าเป็นโหมด
ใช่
eco เนี่ย จะเป็นยังไงบ้างใช่ไหม
ใช่
อ่ะลองดูว่าจะเป็นไง
eco
อืม
เราก็
เปลี่ยนตรงนี้กัด
เปลี่ยนวิธีทำอ่ะไหน
กดที่ drive mode
กดตรงนี้หนึ่งที
อ่า ก็ดูหน้าจอเป็น eco
ไหน แล้วหน้าจอจะเปลี่ยนไหมให้ขอดูหน่อย
มันจะมีในส่วนของ eco นะแล้วก็อันนี้ normal normal ก็คือจะไม่มีตัว อักษรเลยใต้ใต้ตัว D ถ้าเป็นสปอร์ตอ่านะ นี่ eco
อ๋อ eco
สปอร์ตแล้วก็ อี วี อี วี ก็จะขึ้นข้างล่าง
อือฮึ
อี วี เนี่ยจะใช้ได้ในส่วนของตัวโหมดสปอร์ตแล้วก็ในส่วนของโหมด eco เท่านั้น อีวี
อ่า
ก็คือใช้แต่แบตเตอรี่อย่างเดียวเครื่องยนต์ไม่ไม่ไม่ทำงานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแบตเตอรี่ต้องมีต้องมีพอสมควรถ้าถึงจะใช้โหมด อี วี ได้ นะอ่าเดี๋ยวลองดูโหมด Eco กับ Circuit จะเป็นยังไงบ้าง ลองดูเลยครับ อ่า e-pedal ที่อยู่ในโหมด Eco นะครับแล้วลองแล้วก็อ่าเป็นสไตล์ผู้หญิงขับว่าเป็นยังไงนะครับลองไปดูว่าเป็นยังไงมาครับไปเลยครับ
Eco เนาะ
อืม
แรงต้นดี
นะ
<laughs>
ดึงเปิดเลยนะ
ใช่
ประมาณนี้ นี่ครับลองดูเป็นยังไงบ้าง ถ้าสังเกตนะจะแค่ยกคันเร่งนะครับไม่ได้ไม่ได้แตะเบรกเลยนะครับ
เติมด้วย
นี่ มีเติมด้วย
เพราะว่า มันเหมือนกับว่ามันเบรกให้
อ่านี่ปึ๊บ เป็นไงบ้าง
โอ้ก็ไม่ต้องเบรกอ่ะ
ใช่ไหม อืม feel นี่ คนที่ไม่ไหวคือคนนั่งเลยแหละครับ แต่มัน มันเป็นรถที่ขับสนุกขึ้นนะ มันกระฉับกระเฉงขึ้นแล้วก็
ใช่
เนี่ย
มันเหมือนมันทะมัดทะแมง
เออด้วยด้วยรถมันไม่ได้ใหญ่แล้วมันไซส์เล็กแล้วก็ได้ยางดี
แล้วก็คล่องตัว
นะครับช่วงเออคล่องตัว นะครับ จะได้ยินเสียง เอส อาร์ มาเป็นระยะนะครับ ถ้าเราแบบว่าชินกับคันเร่งนะ มันจะเนียนมากเลยนะ แทบจะแทบไม่ต้องไม่ต้องแตะคันเร่งเลยอะปล่อยไปเนียนๆเลย
ไม่ต้อง
ใช่ไหมแล้วก็แต่ว่าทางนี้นะความเร็วมันต้องไม่เกินโค้งที่ที่เราเข้าด้วย
ใช่ถ้าเร็วเกิน
ถ้าเกินเออ
ถ้าเร็วเกินมันก็หลุด
มันก็หลุดไปนะต้องมีเบรกเข้ามาด้วยอ่าแต่ถ้าตามโค้ง
ใช่ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดความเร็วเหมาะสมใช่ป่ะเรายกคันเร่งนิดเดียวเบรกมันก็จะดึงให้
อืม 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 เออหลังจากขับโหมด eco แล้วเป็นไงบ้าง
มันไม่เหมือน eco เลยอ่ะ
มันเหมือน eco เลยเป็นไงมันสนุกขึ้นกว่าเดิม
เออ มันเหมือนสปอร์ตอ่ะ
อ่า
มันเหมือนสปอร์ตอ่ะ
นะ
เขาบอกอัตราเร่งดีเพราะว่ามันมีอะไรพลังใช้พลังจากแบตเตอรี่เข้ามาเสริม
อ่า เยอะขึ้นแต่ว่าคันนี้บอกก่อนนะ มันไม่ได้ใช้เครื่องยนต์เลยนะ ล้อที่ขับเคลื่อนเนี่ยใช้ใช้มอเตอร์อย่างเดียวเลย เครื่องยนต์คันนี้มีไว้สำหรับไว้ปั่นไฟเข้าเครื่องยนต์นั่นเอง เหมือนเรามีเครื่องยนต์มีหรือเหมือนเรามีเครื่องปั่นไฟติดรถไว้
อืม อือฮึ
โดยที่ไม่ต้องไปชาร์จไฟเลย
ก็คือเวลาเราขับ เนี่ยตะเกียร์ทั้งหมดอ่ะ
อ่า
ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์เลย
ไม่ใช้เครื่องยนต์เครื่องยนต์ใช้เฉพาะปั่นไฟเวลาตอนไฟมันน้อยลงแค่นั้นเอง
อืม
อ่าเป็นรถ อี วี ที่ไม่ต้องชาร์จไฟ มันไม่ต้องมาเสียบปลั๊กปลั๊กชาร์จเออ
อ๋อไม่ต้องเสียบปลั๊กง่ายๆไม่ต้องเสียบปลั๊ก
แล้วก็ใช่ใช้เติมน้ำมันเอาเพื่อใช้ตัวเครื่องยนต์ไว้ปั่นไฟแค่นั้นเองไม่ต้องมาเสียบหาที่เสียบชาร์จอยู่
อืม
GoLike ไปที่ชอบ